ดิฉันคุณแม่ฉวีวรรณ ดำเนินหรือพันธุ ปีนี้รู้สึกเป็นเกียรติอย่างสูง มีโอกาสได้ขึ้นมาเป็นหมอลำได้ร่วมงาน บุญผะเหวดงานประจำปีจังหวัดร้อยเอ็ด ตามอายุไข ขอน้อมถวายปู่มเหสักหลักเมือง ก็ขอมอบให้กับแขกผู้มีเกียรติที่เคารพที่เข้ามาในงาน ผ้าแรกมหาทานตำนานผะเหวดชาดกค่ะ ขอเชิญรับฟังได้แล้วค่ะ โอ้ย บุญเอ๋ยบุญกุศลเหลือล้น ชีวิตเป็นมงคลมาห่มโทนทุกทุกทาน งานพระแรงมหาทาน งานพระเวทงานประจำจังหวัดร้อยเฮ็ดบุญกันอยู่ต่อเนื่อง รุ่งเรืองด้วย ส่วนกุศล ผล เฮาทำ โอ้ยโน โอ้โอ้โอ้ยเด้อ โอ้ย เด้อ อันนี้เพิ่นจะมาเดือนกุมภาพันธ์ไปแล้ว เดือนมีนาหมุนมาต่อบุญผะเหวดกะจัน จอเอาสร้างเจ้าแต่งท่านจังมาเดือนสามคอยลมว้อยพัดวีฮอดเดือนสี่เฮาเอาบุญผะเหวดตั้งกันหลอนของเจ้าแห่น้ำคำโบราณกล่าวไว้การทำบาปทำบุญล้วนเป็นของมีจริงสิ่งที่เฮาควรหัวสัพพัญญูเพิ่นไขไว้ในใบลานได้เปิดอ่านการทำทานของมหาเวทเจ้า เอาให้ ดอกแก่พามเพราะมีชาติก่อนนั้นของสองอนบุตตา คือกันหาชาลีที่ได้ทำนอเอาไว้พากันไปหาข้าสองกันหาชาลีเป็นพ่อข่างวัวตางทางหลังใส่ตังตังทางหน้าผัดใส่ซ่องคันทางข้อผัดหัดอ่องทางทองกะหัดโคนสองกะตีงัวขามผู้ฟอยลุ่มโหลดปลาไหลกันหาขั้วเอาได้ไม่ไพมาทั้งตาชาลีขั้วเอาได้น้ำโกธามาฟาดเลือดอาบย่อยแดงเข็มมันดังปาก งัวตายจากชาตินั้นจังมาเกิดเป็นพามเล่ากระเดินหาขอเที่ยวไปจนพ่อเพราะว่ากรรมที่ทำไว้ตามสนองใช้ชาติไผบ่อาจหลีกเว้น เว้นหายเจ้าไรท่านถ้าสินับเบื้องนั้นหลายชาติตามสนองโปรดมาลองฟังดูเรื่องเพิ่นทำท่านไว้ ชาว จึงจัดให้ได้มีงานบุญผะเหวดงานนี้ฟังเทศกินข้าวปุ้นบุญนี้ได้เที่ยวฟรีเริ่มมาแต่วันที่อาทิตย์แรกเดือนมีนาชาวร้อยเอ็ดจัดมาเล่าขานให้คนหูเชิญมาดูในงานนี้บนเวทีมีแสดงบทประกอบยกเอาส่วนย่อย่อมาให้เจ้าท่านชมยกเอาชาติเป็นพระเวสสันดรเพื่อเป็นอุทาหรณ์แด่สาธุชนเจ้ากับให้มองเห็นเขา ผลของทานที่น้อมส่ง จังได้สมประสงค์ได้สำเร็จโพธิญาณจังมาเป็นพระสัมมาพุทธเจ้า ให้เฮา น้อม ไหว้ทุกวัน เอ้ยให้เฮาได้ ไหว้ทุกวันหัน บ่มา โอ้ยเด้อโอ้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 ยเด้อ โอ้โอ้ โอ้โอ้ย เด้อ ขอบคุณมากค่ะ